จากประสบการณ์จริงที่ผ่านมานะครับ เราพบว่านักธุรกิจ Agel นะครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่เดือนแรกครับ หลายคนมีรายได้มากกว่าหลักแสนบาทตั้งแต่เดือนแรก และสูงสุดก็คือ เก้าแสนแปดหมื่น บาท ตั้งแต่เดือนแรกของการทำธุรกิจครับ ทุกท่านครับนอกเหนือจากรายได้ที่ดีในเดือนแรกแล้วนะครับ เรายังมีใครหลายคนครับที่มีรายได้ที่แข็งแรงสม่ำเสมอนะครับ ใน Agel ณขณะนี้นะครับ เรามีผู้ประสบความสำเร็จมากกว่า สองร้อย คนครับ มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับ มีอยู่ เก้า คนมีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อเดือน และเรามีคนที่ได้รับกองทุนรถเบนซ์ไปแล้วนะครับ
มากกว่า สามสิบสอง คนครับ
ซึ่งเราคาดการณ์กันว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ เราจะมีผู้รับรถเบนซ์มากถึง หนึ่งร้อย คันครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่า เราจะเริ่มต้นได้อย่างไรนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ขั้นตอนครับ หนึ่งก็คือสมัครนะครับ สองก็คือเรียนรู้ระบบสู่ความสำเร็จ และอันที่สามนะครับทำจริงจังประมาณปี สอง ปี และโอกาสแบบนี้นะครับ ใครก็ตามครับที่หยิบฉวยมันไว้นะครับ และลงมือทำอย่างจริงจังนะครับ คุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ Agel โอกาสทางธุรกิจ เพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลกครับ